เล่นกันเล่นกันกับพี่คิม เล่นกับพี่คิม เอาเรื่อง เอาเรื่อง มือไว เอ้า เอ้า มือสั้นๆเนี่ยอวบๆสั้นๆเนี่ย พุงก็ห้อย เอ้า พุงก็ห้อย เอ้า อะไรอะลูก มันเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นอะไรเนี่ย ฮะ โอ้ เจ็บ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  จะคนรักเนี่ย มีจะคนรักเนี่ย โอ้เจ็บ แม่เจ็บลูก แม่เจ็บครับ แม่เจ็บครับลูก ดูตาสิเนี่ย แผลหายแล้วนะ แผลหายแล้วนะครับ แค่เป็นสะเก็ดตรงนี้เฉยๆ เป็นรอยสีแดงๆ เฉยๆ แผลไม่บวมแล้วครับ เขาเป็นไวหายไว แผลเขาอะเป็นไวหายไวมาก กัดมือแม่ทำไมอะลูก โอ้เจ็บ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 ลูกเจ็บ เจ็บครับผม โอ้เจ็บครับลูกเจ็บครับ นั่นนอนไม่สนใจใครนั่นน่ะ ปอนเอ้ย ฟันก็หักยังจะมากัดคนนั้นคนนี้เขา ฟันก็หลอ ฟันก็หลอเนี่ย แล้วที่ไหนมีฟันข้างเดียวเนี่ย แก่แล้วเราอ่ะ แก่แล้วใช่ไหม ใช่ไหม แก่ยัง ฟันหลออ่ะ ฟันไม่มีอ่ะ อายุ5 ขวบนี่ก็ถือว่าเป็นลุงเหรอ ถ้าเป็นคนอ่ะ ถ้าเป็นคนต้องเรียกลุงเหรอ ดูที่เนี่ย ฟันก็หลอเนี่ย <laughs> ฟันมีข้างเดียวเนี่ย <laughs> ฟันมีข้างเดียวอ่ะ อ้วนเอ้ยอ้วนของแม่เอ้ย สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับผม สวัสดีครับก่อน เห็นไหมครับยังไงหล่อๆไง ยกมือ ยกมือสวัสดีครับ อ้วนเอ้ย ยกมือสวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ติดตามปังปอนครับ ขอบคุณครับผม อ้วนเอ้ย นอน นอนซะ นอนซะ